แม่ FC แฟนคลับน้องแก้มสุพิชลา สาวน้อยน้ำใจงามคนหนึ่งนะคะทำไมมีแต่คนใจดีมากมายเลยเนาะ น่ารักทุกคนเลยนะคะ <laughs> พูดแล้วคุณย่าอึ้งนะ <laughs> ก็ ตั้งแต่มาทีแรกเนาะเห็นเป็นคนที่มีน้ำใจไม่แต่สวยอย่างเดียว ไม่ว่านะคะทุกคนที่ประสบผลสำเร็จได้อยู่บนเส้นทางนะคะนักร้องศิลปินนะคะ ที่เป็นคนที่มีจิตใจดี ก็จะผ่านเข้ามาเนาะทุกอันเลยทั้งสวยทั้งเก่งเต้นเก่งทุกอย่างเก่งเราศึกษาแล้วก็จะรู้แล้วก็แน่ๆมีน้ำใจไมตรีเป็นผู้ให้และแบ่งปันอีกคนหนึ่งนะคะของไมค์หมดหนี้นะคะแก้มสุพิศลาแชมป์62สมัย ว้าวนะคะตอนนี้มีเงินสะสมนะคะ ไปอยู่ 100,000เอ้ย พูดผิด1 ล้านว้าวยังจะให้แสนเบื่อว่า <laughs> 355,662 บาทว้าว แต่น้องแก้มาให้ทุกคนนะคะเนาะให้ก่อนแบบว่าเวลามีนะคะคู่ เขาเรียกว่าที่มาชิงอะเนาะ ทุกคนนะคะนางยังไม่รู้เลยนะคะลูกสาวนางยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองจะได้เท่าไหร่แต่ให้ช่วยเขาไปก่อน ช่วยหมื่นช่วย20,000ช่วย5,000ตั้งแต่ดูนะคะแรกๆนะคะ ผู้สาวคนนี้เป็นคนที่ใจดีนะคะ น่ารักจริงๆสมกับเป็นแชมป์นะคะ62สมัยนะ เป็นคนที่น่ารักแต่ภูมิใจอย่างหนึ่งคือเป็นสาวเหนือ <laughs> คุณย่านะคะขอให้ลูกสาวนะคะได้นะคะถึง200สมัยเด้อจ้ะคนดีนะคะเราก็ชื่นชมนะคะ สนับสนุนคนดีนะคะให้มีกำลังใจ คุณย่าทำอะไรไม่ค่อยเป็นนะมีเม้นหนึ่งนะคะคุณย่า เขาก็บอกเราด้วยความหวังดีเนาะแต่ก็ <laughs> ตัวเองเป็นคนที่ ทำอะไรไม่เก่งอะค่ะพิมพ์นะคะพิมพ์เหมือนว่า ให้เครดิตนะคะจะบอกเอาเนาะเครดิตช่องนี้นะคะเนาะแต่เวลาจะพูดนาง ไม่ค่อยเก่งอะค่ะเป็นคนแก่ที่ทำอะไรไม่เก่งแต่ก็อยากทำนะคะเหมือนทำ YouTube นางก็ไม่ได้เก่งไม่ได้เป็นด้วยซ้ำแต่ก็อยากทำก็บางอย่างก็ขอโทษขออภัยนะคะเนาะ ก็ขออภัยนะคะก็เป็นคนพูดตรงๆแล้วก็ชอบนะคะ เรียนรู้และศึกษาเหมือนกับกรณีนะคะ หลายๆอย่างเนาะเราเป็นคนแก่ แต่เราก็อยากเป็นคนที่แบบรักและชอบจากหัวใจเหมือนดูทุกคนนะคะ คุณย่านี่ชอบนะคะ ชอบนักร้องศิลปินตั้งแต่ตัวเองเป็นเด็กนะ ชอบดูชอบสนุกสนานชอบร้องเพลงนะคะ เสียงไม่ให้แต่ใจรักนะคะ เหมือนทำ YouTube ทำไม่เป็นแต่ด้วยใจรักและชอบก็มาทำนะคะ ติดตามนะคะ นักร้องศิลปินตั้งแต่รุ่นไหนๆมานะคะ เหมือนคลิปนะ <laughs> มีคนมาบอกว่าช่องหนึ่งนะ บอกว่าให้เครดิตนะคะ ช่องนะคะ มีมานานแล้ว แต่คุณย่าก็ทำไม่เป็นนะคะเนาะ พิมพ์ไม่เป็นหรือว่าเขียนไม่เป็นแต่ก็ทำนะคะ แต่ขอบคุณที่มาแนะนำนะคะ นอกเรื่องอีกแล้วใช่ไหม <laughs> วันนี้ดีใจกับผู้สาวแก้มเนอะจ้ะขอบคุณนะคะ ลูกสาวนะคะ ที่มาให้ความสนุกสนานและความน่ารัก และเป็นผู้ให้และแบ่งปันนะคะ ขอให้หนูเจริญรุ่งเรืองนะคะ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ทุกคนเลยนะ เป็นคนที่น่ารักจากหัวใจเลยนะคุณย่านะ ดูตั้งแต่ทุกคนนะคะ ห้าหนุ่มยุ้งข้าว เดี๋ยวนี้หนึ่งผู้สาวนะคะ คนเราทำอะไรทำด้วยใจจากใจข้างในของหัวใจเนาะมันก็พาให้เราเจริญรุ่งเรือง ขอให้หนูรักษาความดีนี้ไว้นะมันไม่ใช่ว่าการเสแสร้งความดีมันออกจากข้างในของหัวใจ มันเป็นความดีที่บริสุทธิ์ ความรักที่บริสุทธิ์เงี้ยค่ะ วันนี้ลูกสาวแก้มเป็นคนเก่งน่ารักนะคะ มาแรกๆนะ อันย่าก็ดูเนาะดูทุกคนนะคะ ก็ เดี๋ยวนี้มีคนรักเพิ่มขึ้นมากมาย เพราะความดีของหนู อย่าลืมติดตามไมค์หมดหนี้นะคะ ทุกวันจันทร์ใช่ไหมถึงพฤหัสเนาะ คุณย่าก็ผิดไหมเดี๋ยวดูนะคะ ถ้าไม่ดูนี่ก็ดูย้อนหลังนะคะ เป็นอะไรที่น่ารักนะคะ เก่งนะคะ สวยเก่งน่ารักมากๆ ผู้สาวนะคะ เก่งน่ารัก ขอให้หนูได้ แชมป์นานๆนะจ๊ะเก่งมากค่ะ ใช่ค่ะ น้องแก้มน่ารักจริงๆ FC บอก <laughs> ใช่ค่ะ น่ารักมากค่ะ คุณย่าก็ ชอบคนน่ารักแล้วก็ชอบที่สุดคือการที่แบบไม่ใช่ว่าเรามี เรามีน้อยเราแบ่งปันน้อยนะคะ เราก็ให้ตามอัตภาพที่เรามีนะคะ เหมือนเราทำบุญนะคะ เราทำแล้วเราไม่ทุกข์เงี้ยค่ะ เราก็จะได้บุญ แต่ถ้าเรา ให้ไปแล้วค่ะ แล้วเราทุกข์ไม่ได้บุญนะคะ มีคลิปคลิปหนึ่งนะคุณย่าปล่อยไปแล้วยังนะน่าจะปล่อยไปแล้วยังที่ลูกสาวนะคะมอบเงินให้อะค่ะ น้องเขา 5,000 บาทนะคะผู้รับและยังปลื้มเนาะจนแบบพูดผิดพูดถูกนะคะ <laughs> น่ารักมากๆนะคะขอบคุณในน้ำใจไมตรีของลูกสาวคนนี้สำหรับคลิปนี้คุณย่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจเป็นกำลังใจให้น้องแก้มนะคะ สาวน้อยสุโขทัยนะคะที่น่ารักมากๆนะคะร้องเพลงเพราะเสียงนี่อุ้ยนะคะ คงจะหายากนะ นอกจากจะฉละแชมป์เหมือนน้องไรคุณนะคะลูกชายนะคะแห่งชาติไรอันกาดบัณฑิตแล้วก็รีโออาทิตย์โสดานะคะน้องลูกชายนะคะพ่อมาลัยรูปหล่อนะคะขอบคุณไม่หมดหนี้ขอบคุณ Workpoint ขอบคุณที่ให้โอกาสนะคะกับหลายๆคนนะคะที่เป็นคนดีได้ก้าวมาสู่ตรงนี้แบ่งปันความสุขให้กับ ทุกๆคนนะคะให้กับแม่ๆผู้สูงวัยสวผู้สูงวัยนะคะได้มีความสุขได้เห็นรอยยิ้มแล้วก็หัวเราะกันทุกวันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้นะคะ ดูไปก็ยิ้มไปมีความสุข คุณย่าชอบนะคะชอบเสียงเพลงชอบมาแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ ตอนสมัยเป็นสาวนะคะสาวน้อยอยู่นะคะร้องเพลงงานวัดนะคะนางประกวดร้องเพลงนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ไม่ได้ดูเรื่องของขวัญรางวัลหรือว่าที่แต่ขอให้ได้ร้องนะคะ <laughs> ร้องเพลงสาวอีสานรอรักนะคะจำได้ทุกวันนี้เลยคลิปนี้คุณย่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจขอทุกคนมีความสุขในทุกๆวันขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีเจ้า